มาต่อที่มหากาพย์ว่าเรื่องของ toxic นะคะ ยาวเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งเจตนารมณ์ในการทำคลิปของครูครูขอเลยนะ อย่าเอาคำว่า toxic ที่ครูอธิบายเนี่ย ไปชี้หน้าคนโน้นคนนี้ ว่าแกเห็นไหมแกเป็น toxic นะแกดูเนี่ยแกเป็นเหมือนที่ครูเขาว่าเลยนะไอ้นั่นเป็น toxic ไอ้นี่ก็ประสาท <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะ เราเรียนเรื่องนี้ toxic ไปพร้อม ๆ กันเพื่อที่เราทุกคนรวมถึงตัวครูด้วยค่ะ กลับมามองตัวเองว่า เฮ้ยเราเป็น toxic ปะวะเพราะมนุษย์ทุกคนมีความเป็น toxic อยู่ในตัวนิดๆนะไม่มากก็น้อยอะเมื่อกี้พูดถึงคลิปที่แล้วว่ากันเรื่องของความเยอะ ความเยอะเป็น toxic ชนิดหนึ่งนะคะ ความเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคล้ายๆ perfectionist perfectionist กับเยอะต่างกันยังไง มีคนถามครูเยอะมากนะ เวลาที่ครูไปบรรยายจะบอกให้นะมันต่างกันอย่างนี้ ถ้าสิ่งที่ทำรายละเอียดที่มากมายขนาดนั้น แล้วผลงานออกมาสวยงาม ดีเด่นยอดเยี่ยมอันนั้นเรียกว่า perfectionist แต่ถ้ารายละเอียดมากมายเรื่องเยอะแล้วผลงานห่วยแตกไม่มีอะไรเป็นงอกเป็นเงยเป็นประโยชน์ขึ้นมาเขาเรียกว่ามันคนเยอะ มันต่างกันตรงนี้ คนเยอะมีเยอะมากไอ้นี่คนเยอะนิสัยไม่ดีเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ คนเยอะหลาย ๆ คนเนี่ยเกิดจากความกลัว เกิดจากความรู้สึกยึดติด เกิดจากความ obsessive หรือว่าย้ำคิดย้ำทำเกิดจากการที่ ทุกอย่าง ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นบางคนงงคนเยอะอะไรคนอยู่กับคนเยอะจะเข้าใจ อย่างที่ครูเท้าความเหมือนผู้หญิงผู้ชายสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ตอนจีบไม่เป็นไรตอนไปกินข้าวนอกบ้านไปเดทข้างนอกไม่เป็นไร แต่พออยู่กินกันแล้วเนี่ย ค่อยมารู้ว่าเยนี่เยอะมากแล้วผู้ชายบางคนหมดรักเลยนะถึงขั้นหมดรักถึงขั้นอยากจะเลิกไปมีคนอื่น ถึงขั้นไปมีผู้หญิงอื่น อันนี้แต่ไม่ได้นะ นอกใจเนี่ย ไม่ใช่การลงโทษนอก ถ้าคุณนอกใจนะคุณ เลวต้องบอกคนเลวถ้าคุณไม่โอเคกับเขาคุณต้องเลิกกับเขา ให้เคลียร์จัดการให้เคลียร์ไม่ใช่ไปคบซ้อน เพราะว่าอุ้ยนี่เยอะไม่ใช่ แต่คนที่เยอะเนี่ย ปรับก็ดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า คนที่เยอะเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ใช่เฉพาะสามีภรรยาแฟนเท่านั้น คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับพ่อแม่เป็นปัญหาคนในบ้าน มีปัญหากับคนรอบตัวไปหมด เพราะความเยอะ แล้วหนูเยอะเหรอ หนูไม่เยอะนะ คือคนเยอะจะไม่รู้ตัวว่าเขาเยอะ อะไรคือเยอะวะเดี๋ยวก่อน เยอะคือคนที่เรื่องมาก ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างโน้น ต้องแบบอย่างเงี้ย คลิปที่แล้วที่ว่าสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน แล้วภรรยา จะกินข้าวไม่ได้เลย จะต้องไปเปลี่ยนถ้า ช้อนกับส้อมไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันทรงเดียวกันเหมือนกันแต่คนละลาย ละถ้าไม่ใช่ลายเดียวกันกินข้าวไม่ได้ บางคนอาจจะเริ่มการตัดสินครูเชื่อว่าบางคนฟังมาถึงตรงนี้เริ่มตัดสินแล้ว ประสาทดิทั้งนั้นน่ะมันก็แค่นี้ไม่ บางคนเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้เป็นโรคจิต คนปกตินี่แหละนะไม่ได้บ้าอย่าเพิ่งตกใจเขาไม่ได้บ้าไม่ได้ประสาทเขาอาจจะเป็นคนที่ยึดติด ความถูกต้อง ยึดติดรูปแบบ อาจจะมีปัญหานั่นแหละ <laughs> มีปัญหา แต่เขายึดติด นะ แล้วมันจะเป็น toxic ก็ต่อเมื่อเขาทำให้คนอื่นลำบากใจ เนาะเอาไปเปลี่ยน บอกว่าไม่ใช่เอาไปเปลี่ยนคืออันเนี้ยเริ่มทำให้คนอื่นลำบากใจแล้ว แต่ถ้าสมมติครูเป็นคนแบบนั้นจึงต่างว่าครูเป็นคนที่แบบว่าถ้าช้อนแต่ซึ่งครูไม่ใช่คนแบบนั้นครูกินได้หมด <laughs> ข้างนึงเป็นช้อนสั้นข้างนึงเป็นส้อมยาวครูยังกินได้เลยเข้าใจไหมจานสังกะสีจานวัดครูกินได้ครูไม่เรื่องเยอะแต่พูดถึงคนเรื่องเยอะนะเขาเป็นคนที่กลัว นะเป็นคนที่ชอบความมั่นคงชอบความเหมือนเดิม เป๊ะ อาจจะมีออทิสติกอ่อนๆด้วยซ้ำไปเราไม่รู้ไงเราไม่มีสิทธิ์รู้ เราไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เอาเป็นว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเขาจะรู้สึกปลอดภัยเขาจะรู้สึกปลอดภัยถ้าทุกอย่างเป็นอย่างที่เขา เซตไว้ก็คือเยอะนั่นแหละนะเขาจะต้องเอาช้อนลายนี้ส้อมลายเดียวกัน วิธีไม่ให้เป็น toxic คือ คุณอาจจะเตรียมไว้เป็นของตัวเองอันนี้คุณจะสอนวิธีอยู่ในสังคมที่แบบไม่คุณไม่เป็นพิษกับใครคุณอาจจะเตรียมชุดหนึ่งไว้เป็นของตัวเองเลยเป็นเซตนี้เลยแบบนี้เลยอย่างที่คุณต้องการเลยและสมมุติว่าคุณกินข้าวอยู่กับที่บ้านกับสามีใช่ไหมแล้วบังเอิญว่าสามีหยิบมาให้คุณแล้วเขามีน้ำใจอ่ะคุณนะเขาหยิบมาให้คุณแล้วมันไม่ตรงกัน ใช่ป่ะ ไม่ต้องบ่น เงียบๆเดินไปเปลี่ยน เดินไปเปลี่ยนด้วยตัวเองค่ะ เดินไปเปลี่ยนแล้วสามีเขาจะเห็นเอง อ๋อยายนี่แหละไม่ตรงตอนหลังเนี่ยถ้าเขาเอาใจใส่คุณเขารักคุณเขาจะเลือกที่มันตรงกันให้คุณเองนี่คือวิธีอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นคลิปครูไม่ได้เอาไว้ให้ด่ากันนะเอาไว้ให้ปรับตัวอยู่ด้วยกันมันมีประโยชน์มากๆนะบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ให้คุณเดินไปเปลี่ยนด้วยตัวเอง ไปเปลี่ยนลายให้มันตรงกันแล้วกลับมากินอย่างสบายใจเพราะมันเป็นความสบายใจของคุณถูกไหม แต่คุณไม่ควรไปโวยวายกับเขาว่าไม่เห็นเรื่องไงว่าลายมันไม่ตรงกันฉันจะเอาลายให้มันเหมือนกันไปหยิบมาใหม่อันนี้ไม่น่ารัก เข้าใจยัง ความเป็น toxic ไม่เป็น toxic มันอยู่ที่ตรงนี้ คนที่เป็น toxic เนี่ย ไม่ใช่เป็น toxic เป็นคนเยอะอะตอนนี้พูดถึงคนเยอะแต่เยอะมันจะเป็น toxic ไงจะเป็น toxic เมื่อคุณไปเยอะกับคนอื่น นึกออกไหมถ้าเยอะกับตัวเองไม่เป็นไรคนที่เยอะเนี่ย ตัวลำพังคนที่เยอะเนี่ย ตัวเขาก็มีความสุขน้อยอยู่แล้ว มีความสุขยากอะ ยากที่จะมีความสุขเช่นอะไรบ้าง จะออกจากบ้านที นะ เสื้อต้องเข้ากับกระโปรงบางทีนะยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ยืนอยู่หน้าตู้น่ะนานเลยอะ เสื้อต้องเข้ากับกระโปรงกระโปรงต้องเข้ากับรองเท้ารองเท้าต้องเข้ากระเป๋าพอมาเอาเฮ้ยกระเป๋าไม่เข้ากับรองเท้างั้นตุ้มหูล่ะตุ้มหูก็ไม่เข้ากับกระเป๋าอีกคือ คนแบบนี้จริงๆตัวเขามีความลำบากอยู่แล้ว ลำบากมากเพราะคุณมีเพื่อนแบบนี้ กว่ามันจะออกจากบ้านได้ตอนหลังครูต้องขออภัยครูเลิกคบไม่ใช่เลิกคบแบบยังคุยกันอยู่นะแต่ไม่นัดแล้ว เขานัดแล้วเขา late เป็นชั่วโมง อันนี้ไม่ดีเป็นอันนี้เป็น toxic ละไม่เคารพเวลาคนอื่น ครูนัด9มา10ครูนัด10มา11กูเลิกเลย2ครั้งกูเลิกเลยนะ เขาครูถามเขาทำไมถึงเป็นก็มันเราจะเลือกยังไงเลือกอะไรเลือกอะไรอ๋อคือตอนแรกนะเสื้อเราก็เข้ากับกระโปรงนะแต่พอดีรองเท้าอ่ะรองเท้ามัน match กับกระโปรงแต่ตุ้มหูมันเข้ากับเสื้อเราก็เลยเลือกอยู่นานเอาอันนี้เองมีปัญหาละ ถ้าเมื่อไหร่กระทบคนอื่นถือเป็น toxic ทันที เข้าใจไหมคุณนัดใครแล้วคุณไปสายคุณให้เขาไปรอคุณไม่ให้เกียรติเวลาของเขาคุณให้เขารอ1ชั่วโมงเพียงเพราะคุณเลือกเสื้อผ้าไม่ได้มันไม่ได้ดั่งใจคุณเจ้าทีมันไม่เข้ากระโปรงกระโปรงไม่เข้ากับรองเท้าพอรองเท้าเข้ากระโปรงเสร็จตุ้มหูก็ไม่เข้ากับกระเป๋ากระเป๋าก็คือเป็นปัญหาของคุณแล้ว นะคุณต้องไปจัดการเอง อาจจะทุนเตรียมไว้ล่วงหน้า คุณเตรียมแขวนไว้ล่วงหน้าแต่กลางคืนสมมติคุณนัดใครไว้ตอนเช้าใช่ปะคุณเตรียมไว้แต่กลางคืนเลยว่าเอาให้มัน match กันให้หมดเอาให้ match กันให้หมดแล้วพอถึงเวลานัดหมายตอนเช้าปั๊บคุณใส่แล้วคุณออกไปเลย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าการปรับตัวให้เราอยู่ในสังคมได้โดยที่เราไม่เป็น toxic นึกออกยัง ความเป็น toxic คือการที่เราไม่เกรงใจใคร คือการที่เราทำให้คนอื่นลำบากใจ บางคนกินเจ มีกินเจกินมังสวิรัติกินอะไรแบบเนี้ยแล้ว ตัวเอง เคร่งมาก ใช่ป่ะ ถ้าคุณเคร่งมากคุณรู้คุณเป็นแบบนี้คุณก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมจานชามช้อนสมมติคุณแยกเลยนะถึงขั้นหรือคุณรู้เลยว่าคุณไปไหนมาไหนอ่ะคุณแบบคุณอาจจะต้องเตรียมมีบางคนที่เขาเตรียม เช่นเป็นพวก frozen เขารู้เลยว่าเซเว่นมีขายสมมติเป็นพวก frozen เป็นอะไรแบบที่เตรียมของตัวเองไป ไม่ใช่พอไปถึงไปกินข้าวบ้านเพื่อนมาแล้วนะอ้าว ไม่มีอะไรที่เป็นมังสวิรัติเหรอฉันเป็นมังสวิรัติคือแล้วเพื่อนก็เอ้าเหรอเฮ้ยเธอเป็นมังเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราขับรถเราไปคุณไปทำให้เขาลำบาก คุณไปเรื่องเยอะกับเขานึกออกไหมคือนานๆทีไม่เป็นไรทำบ่อยๆไม่เป็นจริงๆนานๆทีเขาอาจจะอภัยให้ได้แต่ถ้าบ่อยๆมันก็ไม่ดีถ้าทุกคนก็ต้องมาทำให้คุณน่ะ เยอะอยู่คนเดียวคุณทำให้คนลำบากต้องวิ่งขับรถไปหาสิ่งที่คุณต้องการ ทั้งที่จริงๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วความต้องการคุณต่างกับคนอื่น คุณต้องเตรียมตัวไว้ เตรียมบางคนจะเตรียมเสบียงของตัวเองไว้เลยว่าฉันกินไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วเวลาไปนัดกับเพื่อนก็ตัวเองก็เอากล่องของตัวเองมาวางแล้วกินของตัวเองไปไม่ใช่ไปบอกให้คนนั้นเปลี่ยนอย่างนั้นคนนั้นเปลี่ยนอย่างนี้ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นทำไมเธอไม่ผัดแบบนี้เธออันนี้คือเรา ไม่น่ารัก เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เข้าข่าย narcissist ด้วยซ้ำไป ไม่ได้เราไม่ได้กังวลว่าคนอื่นเขาจะลำบากใจมีบางคนไปกินข้าวบ้านเพื่อนบอกเมียเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเรากินอย่างนี้อย่างนี้นะ เมียเพื่อนต้องขับรถ ออกไปไปหาของที่ตัวเองต้องการ ไม่โอเค นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเยอะบางคนเยอะจริงๆค่ะ ข้าว ไม่กินแบบนี้ จะกินแบบนี้นะ บางคนเยอะจนถึงขั้นเป็นประสาทมีจริงๆนะทำกับข้าวขึ้นของเนี่ย หั่นลูกเต๋าลูกเต๋าต้องเท่ากันทุกลูกมันมีจริงๆค่ะ ต้องเท่ากันทุกลูกลูกไหนไม่เท่าหงุดหงิดรำคาญลูกลูกลูกไม่อยากคุยด้วยเลย บังคับลูกเลยให้หั่นให้มันเท่ากัน ให้มันเป๊ะด้วยแบบเหลี่ยมเหลิมเท่ากันหมดเลยนะ คือถ้าเป็นแบบนั้นให้ทำเองทำทุกอย่างเพื่อตัวเองด้วยตัวเอง เพราะว่าบางคนที่เป็นคนที่เยอะนะเวลาให้คนอื่นทำเขาจะหมดกำลังใจไงพอให้เขาทำปั๊บเราก็จะบ่นทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้สิทำอย่างคือเราจะเป็น toxic toxic ไม่ได้แปลว่านิสัยไม่ดี อย่างที่ครูย้ำทุกครั้ง toxic คือการที่เราเนี่ยทำให้อากาศรอบๆตัวเราหนัก งงไหมไม่งงนะ อากาศรอบๆตัวเราหนัก คือพูดง่ายๆเราทำให้บุคคลที่อยู่รายล้อมเรา คนที่อยู่กับเราหรือรายล้อมเราเนี่ยอึดอัดลำบากใจรำคาญใจไม่มั่นใจเสียใจ แม้กระทั่งการพูดจิกกัดเหน็บแนมคนนู้นนี่ก็เป็น toxic ค่ะ การแซวด้วย แซวในเรื่องที่ไม่ควรจะแซวเป็น toxic ค่ะนั้นคำว่า toxic เนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนละเอียดอ่อน detail เยอะเรื่องเยอะนะคะ การเป็น toxic เนี่ย คนเราสามารถเป็น toxic ได้ง่ายด้วย แล้วเราเป็น toxic บ่อยๆเราไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรคือ toxic เราก็จะเป็น toxic อย่างนั้น บางคนเป็น toxic อย่างนั้นน่ะ แล้วพอเวลามีคนบอกว่าเขาเป็น toxic เขาจิตตกค่ะ มีบางคน add ไลน์จองเวลาครูมาบอกว่าที่บ้านบอกว่าเขาเป็นลูกบอกว่าเขาเป็น toxic ทีนี้จาก toxic กลายเป็นซึมเศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียด เขาบอกว่าครูหนูไม่ได้นอนมา3 คืนแล้วเป็นอะไรไม่ได้นอนมา3 คืน ลูกเป็นอะไร ลูกไม่สบายเหรอครู <laughs> ลูกเป็นอะไรเหรอคะลูกไม่สบาย ลูกบอกว่าหนูเป็น toxic เขาบอกว่าที่เขาอะอยากไปอยู่หอ ไม่อยากอยู่บ้าน อยากจะไปเช่าหออยู่เพราะว่า หนูเป็น toxic ค่ะครูหนูคือ <laughs> ครูก็เลยบอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน คุยกันก่อน จัดการกับตัวเองก่อนนะ ลูกอาจจะไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้ เพราะว่าเขายังไปไม่ได้หรอกเขาอยู่หอมันต้องใช้ตังค์เราต้องเป็นคนจ่ายตังค์ให้เขาใช่ปะแต่ไอ้ที่คุณมาจิตตกร้องห่มร้องไห้เนี่ยโอ้เนี่ยแล้วลูกก็เศร้าลูกก็เครียดไปด้วย เพราะว่าลูกก็คิดว่ากูไม่น่าพูดเลย คือลูกอ่ะเขาบอกความรู้สึกกับแม่ เพราะว่าแม่เขาถามลูกเขาไงว่าทำไมถึงอยากไปอยู่หอทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะไอ้บ้านกับที่มหาลัยที่เรียนอ่ะมันไม่ได้ห่างกันมากนัก มันไม่ได้ห่างกันเลย คือส่วนใหญ่คนที่เขาอยู่หอเนี่ยคือคนที่เขาแบบอยู่มหาลัยนี้แล้วบ้านอยู่ต่างจังหวัด หรือบ้านอยู่ไกลแล้วเดินทางลำบากเขาเลยเลือกอยู่หอ แต่เด็กคนนี้อยากอยู่หอทีนี้แม่ก็เลยถามทำไมต้องไปอยู่นะอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ลูกก็เลยหลุดปากพูดเพราะแม่ก็ต้องหลุดปากคือแม่ก็ถามว่าไปติดผู้หญิงหรือเปล่าไปแล้วแบบเปล่าอ๋ออยู่บ้านแล้วแบบ บ้านมีลูกหลุดว่าบ้านมีเป็น toxic เท่านั้นแหละ กระเจิงบ้านแตกตอนแรกเขาไม่พูดกับลูกเป็นวันเลยนะลูกก็มาง้อลูกก็ไม่น่าหลุดพูดเลยนะลูกก็มาง้อไม่แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ ก็เลยจองเวลาครูมาบอกครู ไหนครูบอกหนูเป็น toxic ยังไง <laughs> หนูพยายามจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดนั่นแหละจะบอกให้นะ <laughs> บอกให้นะ แม่ที่ดีที่สุดคือ toxic ที่สุด ตั้งใจฟังนะ แม่ที่ดีที่สุดคือแม่ที่ toxic ที่สุด อย่าพยายามเป็นแม่ที่ดีที่สุด เพราะแม่ที่ดีที่สุดคือแม่ที่เยอะที่สุด หนูอยากเลี้ยงคำนี้น่ากลัวมากเลยนะอย่าหาว่าครูขวางโลกกันนะคนชอบพูดเยอะ หนูต้องการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพ <laughs> อยากเลี้ยงเอางี้คุณไม่ต้องเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพนะเด็กถ้าเขาใฝ่ดีเขามีคุณภาพเอง คุณเลี้ยงลูกให้มีความสุขก่อนเพราะว่าคนที่มีคุณภาพเกิดจากคนที่มีความสุข ถ้ามันไม่มีความสุขมันจะไปเอาคุณภาพมาจากไหนก่อน ก็เนี่ยเด็กคนนี้เขาอาจจะเป็นเด็กดีเท่าที่ครูฟังดูนะที่แม่เขาพูดเขาเป็นเด็กดีนั่นแหละ แต่ที่เขาอยากไปอยู่หอเขาอยากออกไปเพราะว่าคุณแม่เป็น toxic แต่เขา คุณแม่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น toxic เพราะนั้นงานนี้ว่ากันยาวเลยเพราะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังแก้ปมโอ้โหแล้วคุณแม่ toxic มากพอครูให้เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกนี่เรียก toxic เหรอครูโคตร toxic เลยนะ ขีปนาวุธเลยนะมันไม่ใช่แค่ toxic ธรรมดาเลยนะ ก็หนูแค่พูดแล้วอยากให้ลูกฮึดไงอยากให้มิน่าล่ะสามีถึงไม่ค่อยกลับบ้านนะคือ เอาเป็นว่า คน toxic หลายๆคนเนี่ย ไม่รู้ตัวว่าเป็น toxic รู้แต่ว่าทำไมลูกไม่อยากกลับบ้านทำไมลูกมีอะไรไม่เล่าทำไมเขาเงียบทำไมเขาปิดประตูใส่ทำไมสามีติด เปิดดูแต่บอลลูกก็ติดแต่เกมทำไมฉันนั่งอยู่ในบ้านเหมือนไม่มีตัวตนคุณไม่รู้ตัวว่าคุณอาจจะเป็น toxic อยู่ ยาวเรื่องมันยาวนั้นติดตามดูตอนต่อๆไปว่าเรื่องนี้ยาวมากแต่จำไว้นะห้ามเอาไปว่าใครนะ เอามาดูตัวเองแล้วก็มาปรับปรุงตัวเองเวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครู add ไลน์ 0897456111 ค่ะ